สำหรับใครที่ตามหาอินเทอร์เน็ตฟรีของ Dtac นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า Dtac เนี่ยก็ใจดีอยู่เหมือนกันนะสำหรับใครที่อยากจะเล่นเน็ตฟรีแบบ หนึ่ง จี บี นะครับของ Dtac มีขั้นตอนการทำยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะบอกในคลิปนี้ให้หมดเลยนะครับ ทุกคนพร้อมกับเงื่อนไขแล้วก็สิทธิต่างๆด้วยนะฮะ ก็สำหรับใครที่สนใจรายละเอียดนะครับ อย่าลืมเข้าไปดูในคลิปด้านในเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่มีฟอง Channel ฮะหลังจากที่หลายคนเรียกร้องนะฮะให้ทำอินเทอร์เน็ตฟรีแบบเยอะๆหน่อยพี่นะฮะวัยรุ่นงบน้อยเนี่ยชอบนะฮะโอเคครับผมจัดไปนะฮะผมก็ตามหาวิธีการใช้อินเทอร์เน็ตฟรีๆแบบถูกกฎหมายมาให้กับทุกคนนะฮะได้ลองใช้ลองทำกันดูนะครับส่วนใครที่คิดว่าพี่ครับผมขี้เกียจฟังพี่พูดนะผมไม่ฟังเงื่อนไขก็ได้ก็ลองทำดูเลยก็ไปที่คอมเมนต์แรกด้านล่างนะเดี๋ยวผมจะตรึงไว้ให้นะฮะคุณก็คลิกไปที่เวลาตรงนั้นเลยนะฮะจะ ไปที่ขั้นตอนในการทำเลยนะฮะส่วนใครที่คิดว่า อยากฟังเงื่อนไขก่อนอยากฟังรายละเอียดก่อนก็สามารถฟังตรงนี้ได้เลยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปสู่วิธีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ Dtac นะฮะแล้วก็รับสิทธิ์แล้วก็ใช้งานเน็ตฟรีแบบถูกกฎหมายนะครับทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้มีการแก้ไข วี พี เอ็น เอ พี เอ็น ใดๆทั้งสิ้นนะซึ่งแน่นอนว่าอินเทอร์เน็ตตรงนี้เนี่ย หนึ่ง จี บี วิ่งได้อย่างเต็ม speed นะครับทุกคนแล้วสามารถใช้งานภายในเจ็ดวันนะคือคุณได้ตรงนี้ไปเลยหนึ่งจิกนะฮะ บวกกับโปรอินเทอร์เน็ตของคุณที่มีอยู่เนี่ยจะทำให้อินเทอร์เน็ตคุณวิ่งได้ไวขึ้นนะฮะหรือว่าใครที่ไม่มีโปรอินเทอร์เน็ตก็ตามแต่นะฮะก็สามารถใช้งานตรงนี้ได้นะแต่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะฮะในเรื่องของ อินเทอร์เน็ตเนี่ยถ้ามันหมด speed ปั๊บถ้ามันหมด หนึ่ง จี บี ปั๊บเนี่ยมันจะเข้าเงินของคุณได้เพราะฉะนั้นใครที่กำลังจะใช้อยู่นะครับและโทรศัพท์มีเงินค่อนข้างเยอะเนี่ย ก็อย่าลืมสมัครโปรกันรั่วไว้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้ไม่พลาดนะหาโปรถูกๆมาสมัครเก้าบาทก็ได้นะฮะ ก็จะสามารถใช้งานได้แบบสบายใจนะครับ หนึ่ง จี บี สามารถใช้อะไรได้บ้างเดี๋ยวเราค่อยพูดถึงกันตอนท้ายคลิปแล้วกันนะครับทุกคนแต่ตอนเนี้ยเดี๋ยวจะพาทุกคนไป ทำก่อนนะฮะว่าขั้นตอนการทำเป็นยังไงบ้างนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่า หนึ่ง จี บี มันสามารถทำอะไรได้บ้างครับทุกคนไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมกำลังจะพาทุกคนมาที่วิธีการใช้อินเทอร์เน็ตฟรีของ Dtac Application นะครับซึ่งถ้าใครยังไม่มี Dtac Application นะฮะก็คือตัวนี้นะครับ เนี่ยตัวด้านล่างขวามือนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีเนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดที่ Play Store ได้นะครับเข้าไปที่ Play Store แล้ว พิมพ์ว่าแค่ Dtac เนี่ยก็น่าจะขึ้นแล้วนะครับ เออโอเคนะฮะแล้วก็ติดตั้งตัวนี้เลยนะครับ Dtac Application ซึ่งถ้าใครติดตั้งแล้วเนี่ยก็จะเปิดเข้ามานะครับแล้วก็ล็อกอินตามปกติเลยนะฮะในหน้าล็อกอินเชื่อว่าทุกคนทำได้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้เราจะเข้ามาใช้อินเทอร์เน็ตฟรีได้อย่างไรนะฮะ ทุกคนไปตามผมเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูที่อินเทอร์เน็ตฟรีกันนะฮะมาดูที่คำว่าเมนูแนะนำนะครับจะมีขึ้นคำว่าแคมเปญนะให้ทุกคนคลิกเข้าไปที่ตรงแคมเปญนะฮะ โอเค เมื่อเข้าไปที่แคมเปญแล้วเนี่ยนะครับ มันจะให้เราเนี่ยไปดู ตรง รับสิทธิ์ฟรีนะฮะอินเทอร์เน็ต หนึ่ง จี บี นะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมคลิกเข้าไปให้ดูนะฮะตรงนี้นะฮะ สามารถรับสิทธิ์ได้ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่านั้นนะครับ ถ้ากดรับตรงนี้แล้วจะสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ต หนึ่ง จี บี ได้แบบเต็ม speed เลยนะครับ ทุกคนก็คือเงื่อนไขการบริการเนี่ยผมจะดูให้เลยนะฮะ ก็สำหรับเงื่อนไขตรงนี้นะฮะกดรับสิทธิ์ภายในสามวันนะฮะนับจากวันที่เปิดใช้งานแอปพลิเคชันของ Dtac นะครับทุกคนนะฮะหลังจากที่เรายืนยันสิทธิ์ไปเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะครับภายในเจ็ดวันนะคือ หนึ่ง จี บี เนี่ยสามารถใช้งานได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมลองกดรับสิทธิ์ให้ดูนะครับ ซึ่งก็น่าจะไม่ได้นะ อ่าเพราะว่าเคยรับไปแล้วนะครับทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่เคยรับเนี่ยก็กดรับสิทธิ์แล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนรายละเอียดยังไงเดี๋ยวผมจะพูดจากต่อจากนี้ไปแล้วกันนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับทุกคนสามารถใช้งานได้ใช่ไหมครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยแทบที่จะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับทุกคนก็คือคุณดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาเข้าไปปั๊บกดรับสิทธิ์ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับทุกคนทีนี้เนี่ยข้อควรระวังนะครับที่ทุกคนต้องต้องทำก็คือเวลาโหลดแอปพลิเคชันมานะครับถ้าจะรับสิทธิ์เนี่ยต้องรับภายในสามวันเท่านั้นนะหลังจากนั้นเกินจากนั้นไปจะไม่สามารถรับสิทธิ์ได้นะเพราะว่าเขาตั้งค่าให้รับภายในสามวันนะครับทุกคนแล้วทีเนี้ย หนึ่ง จี บี เนี่ยจะอยู่ได้ทั้งหมดเจ็ดวันเพราะฉะนั้นใครที่อยากใช้เน็ตฟรีก็ใช้ให้มันหมดภายในเจ็ดวันซึ่ง หนึ่ง จี บี สำหรับเจ็ดวันเนี่ยผมคิดว่าหมดแน่นอนนะฮะถ้าจะดูหนัง หนึ่ง จี บี ดูหนังได้ประมาณหนึ่งเรื่องกว่าๆนะฮะไม่น่าจะจบสองเรื่องแต่ว่าดูในคุณภาพที่แบบเต็ม speed เลยนะก็ถือว่าโอเคนะดู YouTube เป็นไงบ้างดู YouTube ก็ได้อยู่นะฮะได้อยู่นะฮะก็ดูได้หลายคลิปอยู่แล้วถามว่าเล่นเกมได้ไหมเล่นเกม ก็เล่นได้นะครับทุกคนข้อควรระวังก็คือทุกคนจะต้องระวังว่ามันจะ หมดตอนไหนแล้วมันจะเข้าเงินหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นให้สมัครโปรกันรั่วไว้ด้วยก็จะเป็นอะไรที่ work มากนะครับทุกคนโอเคครับคลิปนี้ไม่ขอพูดนอกเรื่องนอกราวมากดีกว่าก็สำหรับใครที่ชมคลิปเราอยู่นะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาความรู้แล้วก็เทคนิคดีๆนะฮะมาเสิร์ฟให้ท่านผู้ชมถึงหน้าจอเลยครับจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาในการค้นหานะฮะเดี๋ยวผมเอามาเสิร์ฟให้ในทุกๆวันนะครับโอเคครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ